ตัวนี้ค่ะพี่รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทค่ะ เป็นเดทผ้ายืดวุนเวฟนะ เนื้อผ้านะคะ พี่ตัวเนี้ยเป็นแต่งลูกไม้ด้านหน้าแบบนี้สวยๆแบบนี้ค่ะ พี่เป็น feel แบบใส่คลุมแบบนี้นะคะ พี่แบบนี้นะเป็นเดทเย็บติดนะ แล้วก็งานเป็นคอกลมนะคะ พี่แขนใส่สบาย พี่ดูเนื้อลูกไม้นะ สวยๆแบบนี้นะคะเล่นลายเชิงตรงนี้นะชายกระโปรงก็สวยๆแบบนี้ค่ะ พี่งานสวยมากๆส่วนด้านหลังนะ เป็นผ้ายืดวุนเวฟค่ะ พี่ผ้าเทปตัวเดิมนะ เนื้อผ้าเขาจะมีน้ำหนักค่ะ พี่เนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดใส่ได้ยาวๆ เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าด้านหลังเขาจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่มีซับในค่ะ เนื้อผ้าไม่ต้องรีดส่วนด้านหน้า ลูกไม้สวยๆแบบนี้ ลูกไม้เนื้อไม่คันนะเนื้อไม่สากค่ะพี่แล้วก็มีซับในตรงลูกไม้ตรงเนี้ยให้อย่างดีเลย รุ่นนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้วค่ะ พี่ความยาวชุดอยู่ที่ 41 นิ้วนะคะ พี่งานเป็นชุดเดทนะ ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวยนะ เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะ รุ่นนี้พิเศษเหมือนกันค่ะ พี่มี 2 สีสุดท้ายนะ ตัวเนี้ยจาก 249 นะคะ พี่ให้พี่พิเศษแค่ 229 เท่านั้นพี่ดูงานนะ เอาไปแค่ 229 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะ เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้ารับตัวเนี้ยจะเรียกว่าสีส้มอิฐนะคะ พี่มีส้มเดียวนะ ตัวนี้เรียกส้มอิฐนะ และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ให้พี่พิเศษนะ แค่ 229 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่ม รุ่นนี้เป็นชุดเดทผ้าดีมากๆ ลูกไม้เนื้อสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ให้พี่พิเศษแค่ 229 เท่านั้น ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะ และอีกหนึ่งสีค่ะ พี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มอิฐนะ ให้แค่ 229 เท่านั้น ผ้าดีและทรงสวยลายสวยมากๆเลยตัวนี้คุ้มมากๆค่ะ